เอ้า Can move that champions to walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวเดียว
กรี๊ดซิมคิวเทโอปป้าปาภาพคู่หวานกลางไอจีสวีทสุดๆ ออกมายอมรับอย่างเต็มปากแล้วว่าหัวใจไม่โสดสำหรับยูทูบเบอร์หนุ่มสัญชาติเกาหลี อย่างหนุ่มซิมคิวเทโอปป้าซึ่งเป็นเพื่อนของสาวเบสรักวนีคำสิงห์อีกด้วย และล่าสุดดูเหมือนว่าจะชิงสาวเบสจากโสดไปเป็นมีแฟนและเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อหวานใจของซิมคิวเทโอปป้าได้ออกมาปาซีนเดทโพสต์ภาพคู่ของสาวเบญเบญจวรรณและหนุ่มซิมคิวเทโอป้ากลางไอจีส่วนตัว ในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า My Valentine's Day ด้านหนุ่มซิมก็ได้มาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยอิโมจิหัวใจสีแดง ซึ่งเป็นคอมเมนต์เดิมๆที่หนุ่มซิมมักจะมาคอมเมนต์ใต้ภาพของสาวเบญเบญจวรรณอยู่บ่อยครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความรักที่ดูหวานอย่างมากเลยทีเดียว แถมหนุ่มซิมเองก็ตามหาช่อดอกไม้สวยหรูเพื่อไปให้สาวเบญรอบหัวหินอีกด้วย แบบนี้จะไม่ให้ทุกคนกรี๊ดกราดยังไงไหวคะหนุ่มซิมขา เปิดตัวทั้งทีก็หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ถ้าหวานขนาดนี้แนะนำให้สาวเบสรู้จักบ้างก็ดีนะคะ และขอชื่นชมจริงๆว่าถึงหนุ่มซิมจะไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่สาวเบญเองได้โพสต์ภาพกลาง IG แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการประกาศกร้าวแล้วว่า คนนี้เป็นของสาวเบญนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนอย่างหนุ่มแพทริก The One You Know หรือแพทริกปวริศก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เช่นกัน So happy for you too พร้อมอิโมจิรูปคน in love เปิดตัวขนาดนี้รีบพาสาวเบสมาเปิดตัวแฟนเหมือนกันก็ดีนะคะหนุ่มซิมสาวเบนขาขอขอบคุณซิมคิวเทโอปป้าเบญเบญจวรรณเบสรักวนีคำสิงห์และแพทริก The One You Know
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ